เฮาทุกคน เฮาป้อเยียะซอสสปาเกตตี้หื้อลิไปกิ๋นมหาลัย ใส่ถุงจะอี้ แล้วก็แช่เย็น ถ้าหิว defrost.
Is it cold enough?
Yeah.
ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ
ใช่ อู้
อ้าว บ่ต้องติดเจ๊กะลิ
บีบแอร์ออกเลย
โอ้
Like that.
เดฟ
That's still hot. I don't know.
ทำไมเดฟใจดีจังเลย
What?
ทำไมใจดีจัง
ทำไมใจดีจังเลย
ปกติเนาะ เอ้า พ่อเขินกล้อง ไม่คุยกับคนอะ ทุกคน ซอสสปาเกตตี้อันนี้บ่ใจ้กิ๋นสปาเกตตี้ได้นะ ทำพาสต้า ทำลาซานญ่าได้ ลิอาจจะต้องเยียะสู่เพื่อน สปาเกตตี้สู่เพื่อน บ่ใจ้ ลาซานญ่าสู่เพื่อน
ลิจะเยียะหื้อเปื้อนกิ๋นอี้
แม่น อาจจะเนาะ เพราะเขาจะ ลิจะต้องจู๋เขาว่าอันนี้ฝีมือลิ แต่บ่ใจ้ เพราะว่าถ้าทุกคนชิม ทุกคนอาจจะติดใจ๋แม่ เฮ้ย ถ้าลิเยียะหื้อบ่าวกิ๋น เขาอาจจะติดใจ๋นะแม่
เออ
จะอี้นะ
แล้วตั๋วจะเยียะจ้างก่อลาซานญ่านะลิ
ง่าย ถ้ามีอันนี้ง่าย
ถ้ามีซอสละง่ายเนาะ โอเค เยียะสู่เปื้อนนะ แล้วก็บอกว่าป้ออีกอะ บ่ต้องบอกว่าตั๋วเก่า
ทำไม หนูอยากได้เพื่อน หนูต้องว่าหนูทำเอง ใช่ไหม
โอเค
ใช่ไหม
ใช่
I'm working เลย
ระวังเสี้ยนะลิ
เออ กั๋วอยู่ กั๋วเยียะเสี้ยเปื้อน แต่ตะกี้เปื้อนก่ำลังมาแม่นก่อแม่ มาแค่บ่ถึง 24 ชั่วโมงนะแม่ ลิมานะ เออ บ่ถึง 20
ลิถึงมาแต่ว่ากี่โมงลูก
มาประมาณ 10 โมงบ่ใจ้ เออ 6 โมง
ต่อไปตั๋วมาวันศุกร์เอากะลูก
เออเนาะ แต่วันศุกร์ลิเรียนจบ 6 โมง
อ๋อ
คือป้อต้องมา 6 โมง
เออ ถ้าป้อ เออ เดี๋ยวถ้าป้อ
ถ้าป้อมา 4 โมง
ถ้าป้อ work from home ก่อนกะ หื้อป้อไปฮับ 6 โมง ไปมา 4 ทุ่ม
แต่ลิขึ้นรถไฟได้อะ แต่แม่ป้อบ่อยากหื้อลิขึ้นบ่
ก็ยังบ่ขึ้น
ขึ้นได้แต่ส่งตังค์มาก่อนกะ ไม่มีเงินน่ะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินค่ารถไฟ
ลิ ถ้าลิบ่มีเงิน ใผจะมีเงิน
เขามีเงินกั๋นหมด เหลือลิคนเดียวบ่มีนะ
ฮะ
เขามีเงินกั๋นหมด
ลิมีเงินแล้วนะ
สาธุ
ตั๋วหาใจ๊เสี้ยงหมดนี้เก็บไว้พ่องกา
เก็บคืออะไร เก็บเงินบ่มีเจ้า เฮามีเฮา
เผื่อตั๋วหำน้อย ตั๋วมีลูกมีเต้ามาดู ลูกตั๋วอยากได้กิ๋นขนมกิ๋น
อยากได้ แฟนลิจัดก๋านหื้อ
อยากได้เสื้อผ้าดีๆ นะ ตั๋วบ่มีเงินหื้อลูกนะ
แฟนลิจะจัดก๋านหื้อ
ถ้าตั๋วได้แฟนบ่มีตังค์ดู
ลิจะบ่มี
บ่ใจ้บ่มีตังค์ ถ้ามันบ่มีแบบมันต้องจ่ายก้าบ้านก้าสะปะนะ
โอ้เดี๋ยวหนูจัดการเอง
บ่ต้องอยู่กับแม่ แม่บ่เอาเด้อ
โอ้เดี๋ยวแม่พ่อจัดการแม่พ่อหนูจัดการเองให้ใช่ไหม
บ่เอาแม่บ่เอาแม่แก่
ไม่ต้องมาไม่เอาไม่เอา
ตอนบ่เอาตอนนั้นแม่แก่แล้วแม่อยากสบายแล้วลูกแม่บ่อยาก
ก็สบายไป แต่มีภาระ
บ่อยากรับผิดชอบบ่เอาบ่เอาแล้วเหนื่อยเหนื่อย
บ่ยากว่า
แค่เธอสองคนฉันก็ปวดหัวแล้ว
เนาะเนี่ยโอเวอร์เกินเนี่ยโอเวอร์เกิน
แต่
เนี่ยเมลี่ลำบากพ่อแม่เยอะมาก
แต่ก็ปวดหัวจะตายแล้ว
ไม่เราให้ความสุขให้พ่อแม่
อืม
Working.